เจ้าพระยาแม่น้ำหลักชาวกรุงศรี ต้นลำธารน้ำดีมีเรื่อง เล่า วัฒนธรรมสองฝั่งคลองเมืองกรุงเก่าเอ่ยคงให้เยาวชนไทยได้ รักษา วรรณคดีรามเกียรติ์เป็นเรื่องหนึ่ง เขียนกล่าวถึงสมัยอโยธยา พระรามผู้แพงซ้อนปักลงมา เอ่ยตรงกลางใจ ยักษา ผู้มา ฤทธิ์ อีกประเพณีการรำร้องวงกลองยาวการละเล่นหนุ่มสาวแสนวิจิตรเสียงกองคอยบรรเลงพาครุ่นคิดเออเออเอยถึงวิถีชีวิตริมธารา
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยไม่เคยแตกแยกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัย เราจะสู้เกียรติศรีอยุธยา ไว้เอ่ยอยุธยาธานีศรีสยาม เป็นเมืองน้ำธรรมชาติช่วยถนอม บริบูรณ์ลุ่มน้ำและลำคลองพระองค์ทองทรงสร้างให้ชาวไทยกรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยไม่เคยแตกแยกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัย เราจะสู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ยพระโบราณเทพมาเป็นข้าเขา พระนเรศวรเจ้าทรงผู้ได้ ไล่ศัตรูไปให้พ้นดินแดนไทยศรีอยุธยาไม่เป็นคนดี กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยไม่เคยแตกแยกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบศัตรูต่อสู้ภัย เราจะสู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ยชาวศรีอยุธยามาด้วยกัน เลือดไทยใจมันไม่ทันดี ชีวิตเราขอน้อมและยอมพลีไว้เกียรติศรีอยุธยาฟ้าดิน กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยเคยแต่แต่ไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะลบ ศัตรูต่อสู้ไทย เราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย เปรียบตัวข้านี้นางสอนพระรามจากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้าม ดวงใจ ไปจากฉัน ผู้ชายคนนี้ไม่มีฤทธิ์เดช จะเสกเวทมนต์ให้เธอมารักฉัน ฉันมีเพียงหัวใจที่มันแน่น คือคำว่ารักที่มาจากใจ องค์บารมีครูบาอาจารย์ ประดิษฐานลงณตรงกลางใจ แค่พูดเอื้อนเอ่ย ความรักใคร อยู่หนแห่งใด คนมาเมตตา เปรียบตัวข้านิ่งดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจผู้นั้นก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจไม่ไปจากฉัน แม้ยามหลับไหลยังก็นึกหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ควรคันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉันสมรามปากกลางใจพันนะจงเมตตา โอบารมีครูบาอาจารย์ประดิษฐานลงณตรงกลางใจ แค่พูดเอื้อนเอ่ยคนฟังรักใคร อยู่หนแห่งใด คนมาเมตตา เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจผู้นั้นก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับแลยังวันหนึ่งหานอนตื่นลืมตาร้องไห้กวนคันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉันสอนพระรามปากกลางใจพันนะจงเมตตา เปรียบตัวข้านี้ดังสอนพระรามยิ่งปากกลางใจผู้นั้นก็ตามต้องลงมนตราจนไม่อาจห้ามดวงใจให้ไปจากฉัน แม้ยามหลับลงยังวันหนึ่งหานอนตื่นลืมตาร้องไห้ควรคันเรียกหาแต่เพียงชื่อฉันสอนพระรามปากกลางใจพันนะจงเมตตา เรียกหาแต่เพียงชื่อฉัน สอนพระรามปากกลางใจพัน นะจงเมตตา โอ้ยโอ้ยโอ้ย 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 เอามาละเวยมาละว่ามาแต่ของของของเราไม่มาแต่ละ ใครมีมากรูดมาแลกมาลาใครมีลูกสาวมาแลกลูกเขยเอาวะเอาเวยลูกเขยกองยาวตะลา ตอนไว้ตอนไว้เอาไปบ้านเราเอาไปหุงข้าวให้พ่อเรากินพ่อไม่อยู่ให้ปู่เรากินปู่ไม่อยู่ให้เรากินเองตะลา ไอ้ลูกกลมๆเขาเรียกมะนาวไอ้ลูกยาวๆเขาเรียกมะดันไอ้ลูกสั้นๆเขาเรียกพุทราตะลา แบ๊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 ลูกควายหลงแม่ไปกินนมใครกินนมแต่ก็แตนท้องแบนท้องควายตะลา แจ็คตายมันลอยน้ำมาไม่ได้นุ่งผ้าชลาแหลมเปียตะลา ดำปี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  น่าดูอีหนูเสื้อแดงอีหนูเสื้อแดงน่าดูน่าดูตะลา หุยฮาโฮ ฮิว โฮ ยโฮยโฮ ย ดำดำดำมาที่มาดำกับพี่ รำวงสระบุรีคนเดียวดีน่าใจมาเป็นนักงามชื่นคนอื่นที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรีหมวกเหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแพงเขาใส่เสื้อลายสาวให้ที่อายลำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีเขาลำจูจีกับหนุ่มเมืองเพียววิหารแดงใจเดียวต้องยืนหน้าเชียวว่าคอยคู่รำน้องโดนเขารูปหล่อบ้านหมอคงไม่ใจดำยังคอยลืมคำน้องแค่เลยช้ำหัวใจ โดนผู้จังสุดโสภาพี่จ๋ามาดำไกลๆวังม่วงหวานใจมาที่ไว้มาลำหน่อยสิดำดำดำมาที่มาดำกับพี่ รำวงสระบุรีคนเดียวนี้น่าใจมาเป็นนักงามยืนคนลือที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรีหมวกเหล็กเข้าใจแสดงน้องแหงเข้าใจเสียลาย เจ้าให้พี่อายลำกับพี่ชายหน่อยสิพระบาทคนดีเขาลำจูจีกับหนุ่มเมืองเที่ยวที่หาแสงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวบอกคอยคู่รำน้องโดนเขารูปรอบ้านหมอคงไม่ใจดำยังคอยลืมคำน้องแค่ได้ช้ำหัวใจ โดนพูดจำจุดโซฟาพี่จ๋าลำไกลๆวังม่วงหวานใจมาเสียไว้มาลำหน่อยสิ ลำลำลำมาสิมาลำกับพี่ ลำวงสระบุรี คนดีอันนี้หน้าไกลมาเถอะน้ำงามชื่นคนลือที่ไหนเมื่อไรจะลำคู่ใครนะเจ้าขวัญใจสระบุรี โอ้ยโอ้ยโอ้ย กองยาวระหไทยเชิญมารำไทยให้สุขสำราญกองยาวระหไทยเชิญมารำไทยให้สุขสำราญพวกเราวัดโพกล่าวขานสืบตำนานประเพณีไทยสายน้ำพื้นถิ่นบางปะอินรักโลกงานใหญ่เชิญมารำเพื่ออวยชัยลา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 เชิญมารำเพื่ออวยชัยประเพณีไทยดังไกลกังวานลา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 นายกรัตนะพันสวัสดิ์สนับสนุนนายกรัตนะพันสวัสดิ์สนับสนุนท่านรวมเป็นทุนสนับสนุนวัดโพนานมาดนตรีการแสดงวัดโพเป็นแหล่งเรื่องชื่อลือชาท่านส่งเสริมนานาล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 าท่านส่งเสริมนานาเราบรรดาพวกเราขอบคุณลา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย รำไปรำมาอยากมองหาคนนำคู่ใจ รำไปรำมาอยากมองหาคนนำคู่ใจนายอำเภอท่านอยู่ไหนเชิญมาใกล้ๆได้ไหมพ่อคุณผู้ว่าใจดีมางานนี้ผู้มีกันอยากให้มารำเพื่อเกื้อหนุนลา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 อยากให้มารำเพื่อเกื้อหนุนก็เป็นบุญของเราวัดโพ ลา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ในนามผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนวัดโพ ในนามผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนวัดโพ มีของมาโชว์ว่าวัดโพนั้นมีของดีผู้ใหญ่สนับสนุนร่วมเป็นทุนกำลังใจที่ดีขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีลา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 ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านนั้นมีเมตตา ลา ลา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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จบแล้วนะคะกรุงศรีอยุธยาเทพธิดาผ้าซิ่นอย่าเพิ่งลงลูกจ๋านะคะเทพธิดาผ้าซิ่นถิ่นกลองยาวหรรษา
ขอบคุณค่ะ
สายนาวารวมใจจากโรงเรียนวัดโพใช่ไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองด้วยเก่งมากๆเลยค่ะลูก เด็กๆชิดแถวมาหน่อยอาจารย์คะมาช่วยฉันจัดเลยนะคะนี่ก็เป็นความสามารถหนูอย่าชิดจากหน่อยค่ะเป็นความสามารถของลูกลูกหลานเรานะคะ